بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته วันนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับในรายการวันละญุซเรามาอยู่ในญุซที่ ยี่สิบแปด นะครับใกล้จะหมดรอมฎอนแล้วนะครับในญุซที่ ยี่สิบแปด นี้เริ่มต้นด้วยกับซูเราะห์อัลมุจาดะละห์ แปลว่าการโต้เถียงหรือจะอ่านว่าอัลมุจาดิละห์ที่แปลว่าหญิงผู้โต้เถียงก็ได้นะครับโดยเริ่มต้นเนี่ยเรื่องของการโต้เถียงของหญิงคนหนึ่งที่ได้สนทนากับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้พูดถึงเรื่องราวของสามีของเธอเองนะครับและอัลลอฮ์ยืนยันว่าพระองค์เนี่ยได้รับฟังคำพูดของเธอนะครับจากนั้นตามด้วยพูดถึงฮุกม อัซซิฮาร์นั่นก็คือการเปรียบเทียบภรรยากับแม่ของตนเองเนี่ยซึ่งเป็นที่ต้องห้ามที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ห้ามเอาไว้นะครับแล้วก็ค่าปรับสำหรับผู้ที่ทำสิ่งดังกล่าวเนี่ยก็คือการปล่อยทาสนะครับหรือถือศีลอด หกสิบ วัน หรือว่า สอง เดือนติดต่อกันนะครับแล้วก็ให้อาหารกับคนยากจนเนี่ยหกสิบ คนนะครับจากนั้นได้ อัลลอฮ์ได้ห้าม อันนะจวาก็คือการกระซิบกระซาบกันเพื่อทำสิ่งที่ไม่ดีแต่ถ้าหากเป็นการพูดคุยปรึกษากันแบบลับๆในสิ่งที่ดีเนี่ยก็เป็นที่อนุญาตนะครับจากนั้นได้แฉ บรรดามุนาฟิก ที่ยึดศัตรูเป็นมิตรและชอบสาบานเท็จ อัลลอฮ์ถือว่าฮิซบุชชัยฏอนพวกเขาเนี่ยเป็นพรรคของชัยฏอนนะครับจบลงด้วยการกล่าวถึงฮุกมของผู้ที่รักศัตรูของอัลลอฮ์แม้จะเป็นเครือญาติและคนใกล้ชิดก็ตามนะครับสุเราะห์ถัดมาสุเราะห์อัลฮัชร แปลว่ารวม รวมในที่นี้เนี่ยทุ่งมะฮชัรก็แปลว่าทุ่งที่รวมนะฮะหมายถึงในวันกิยามะห์และหมายถึงการรวมในประวัติศาสตร์ของบานีนาดีรเนี่ยโดยที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พูดถึงตอนต้นของสุเราะห์นี้เนี่ยพูดสงครามบานีนาดีรอัลลอฮ์คือผู้ที่นำพวกเขาออกจากบ้านเรือนของพวกเขาเองและพวกเขาทำลายบ้านเรือนด้วยกับมือของพวกเขาเองนะครับอันเนื่องจากความละเมิดที่เกิดขึ้นจากพวกเขา นะครับจากนั้นตามด้วยการแบ่งทรัพย์เฉลยอัลไฟอู นะครับแล้วก็บอกถึงความประเสริฐของชาวมุฮาญิรีนชาวอันซอรและบุคคลที่มาหลังจากนั้นซึ่งเป็นผู้ศรัทธาทั้งหลายที่จะไม่มีความเครียดแค้นใดๆในจิตใจของกันและกันนะครับจากนั้นได้แฉบรรดามุนาฟิก ด้านความขลาด และเขลาของพวกเขา นะครับจากนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำชับผู้ศรัทธาเนี่ยให้เตรียมตัวเพื่อ วันพรุ่งนี้อัลลอฮฺบอกว่าอิตตะกุลลอฮะวันตันซุรนัฟซุมมากัดดะมัตลิกอดินวัตตะกุลลอฮ์และอย่าลืมอัลลอฮ์และทำให้พวกเขาเนี่ยลืมตัวเองนั่นเองนะครับจากนั้นได้พูดถึงความประเสริฐของ อัลกุรอานและความยิ่งใหญ่ของอัลกุรอานเราอันซัลนาฮาซัลกุรอานอะลาญะบัลิลละรออัยตะฮูคอชิอันมุตะซัดดิอันมินคอชียะติลลาห์หากเราหมายถึงอัลลอฮ์ประทานกุรอานลงมายังภูเขาแล้วเนี่ยเจ้าจะพบว่ามันเนี่ยเกรงกลัวแล้วก็ระเบิดออกเนื่องจากความกลัวอัลลอฮ์นะครับจบลงด้วยการกล่าวถึง บางอัสมาอุลลอฮิลฮุสนา นามของอัลลอฮ์อันสวยงามนะครับโดยสรรพสิ่งทั้งหลายในชั้นฟ้าและแผ่นดินเนี่ยต่างสรรเสริญพระองค์เนี่ยทั้งสิ้นนะครับสุเราะห์ถัดมาคือสุเราะห์อัลมุมตะฮินะห์เนี่ยหมายถึงหญิงที่ถูกทดสอบหรือการทดสอบสตรีนั่นเองนะครับยังไงฮะเริ่มต้นสุเราะห์ด้วยการเรียกบรรดาผู้ศรัทธายาอายุฮัลลซีนาอามานูแล้วก็บัญญัติ การรักและการเกลียดเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจากนั้นตามด้วยมีบทดุอาบางบทนะครับที่เป็นดุอาที่ดีอย่างเช่นที่บอกอัลลอฮ์ได้บอกว่าร็อบบานาอะลัยกะตะวักกัลนาวะอิลัยกะอะนะบะนาวะอิลัยกัลมาซีรอัลลอฮ์เป็นการมอบหมายต่ออัลลอฮ์แล้วก็ยังพระองค์เนี่ยคือการกลับไปนะครับแล้วก็ขอดุอาให้เราอย่าได้เป็นบททดสอบของบรรดาผู้ปฏิเสธเลยนะครับจากนั้นได้บอกถึงการปฏิบัติต่อ ผู้ปฏิเสธศรัทธาสองกลุ่มที่มีความแตกต่างศัตรูกับคนทั่วไปนะครับการปฏิบัติกับศัตรูเนี่ยห้ามคบศัตรูเป็นมิตร นะฮะส่วนปฏิบัติกับผู้ปฏิเสธทั่วๆไปอัลลอฮ์ไม่ได้ห้าม ที่จะทำความดีกับพวกเขาหรือให้ความเป็นธรรมกับพวกเขานี่จำเป็นต้องเกิดขึ้นนะครับจากนั้นจบลงในสุเราะห์อัลมุมตะฮินะห์เนี่ยด้วยการกล่าวถึง หญิงศรัทธาที่อพยพจากมักกะห์มาสู่มะดีนะห์แล้วให้สัตยาบันกับท่านนบี อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าจงทดสอบพวกเธอว่าเป็นผู้ศรัทธาจริงหรือเปล่า นะฮะถ้าเป็นผู้ศรัทธาจริงไม่ต้องส่งตัวกลับแม้ว่าจะมี สนธิสัญญากับชาวกุเรชเองก็ตามว่าจะใครมาสวามิภักดิ์กับมุสลิมจะต้องส่งตัวกลับนะครับแต่ถ้าเป็นผู้หญิงที่เป็นผู้ศรัทธาที่แท้จริงเนี่ยเนื่องจากพวกเธออ่อนแอไม่สามารถที่จะดูแลตัวเองได้เนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องส่งตัวกลับนะครับสุเราะห์ถัดมาสุเราะห์อัสซอฟแปลว่าแถวนะครับเริ่มต้นสุเราะห์นี้ด้วยการกล่าวสรรเสริญอัลลอฮ์ ของสรรพสิ่งต่างๆในชั้นฟ้าและแผ่นดินนะครับตามด้วยการสำทับเรื่องการพูดแต่ไม่ยอมทำ นะครับจากนั้นได้พูดถึงการต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮ์อย่างเป็นระบบก็คือเป็นแถวเดียวกันเหมือนกับบรรดามาเลาอิกะฮ์ที่เรียงเป็นแถวเดียวกันนะครับตัวจากนั้นตามด้วยตัวอย่าง การดะวะห์ของนบีมูซานบีอีซาอะลัยฮิมัสสลามกับกลุ่มชนบันิอิสราเอลนะครับตามด้วยการเชิญชวนสู่การค้าที่จะได้รับกำไรทั้งโลกหน้าและก็โลกนี้นั่นคือการค้ากับอัลลอฮ์และจบลงด้วยการกำชับให้เป็นอันซอรุลลอฮ์ผู้ช่วยเหลืออัลลอฮ์เช่นบรรดาสหายของนบีอีซาได้เป็นผู้ช่วยเหลือของอัลลอฮ์ในเมื่อนบีอีซาได้เรียกร้องพวกเขานะครับ สุเราะห์ถัดมาคือสุเราะห์อัลจุมุอะห์ ที่กล่าวถึงในยุซที่ ยี่สิบแปด นะครับเกี่ยวกับวันศุกร์โดยตรงชื่อก็คือสุเราะห์จุมุอะห์วันศุกร์เริ่มด้วยการสรรเสริญอัลลอฮ์ของสรรพสิ่งต่างๆนะครับและอัลลอฮ์เนี่ย ได้แต่งตั้งรอซูลเพื่อภารกิจสำคัญสามประการ หนึ่งก็คืออ่านอัลกุรอานให้กับบรรดาผู้คนบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยฟังสองคือตัซกียะตุนนุฟูสการอบรมขัดเกลาจิตใจให้มีความสะอาดมีความบริสุทธิ์และสามคือตะอาลีมุลกิตาบิวัลฮิกมะห์สอนคัมภีร์และปรัชญาหรือว่าการดำเนินชีวิตแบบท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับจากนั้นได้ตำหนิ ชาวยะฮูดที่อ้างว่าตนเองเป็นที่รักของอัลลอฮ์โดยคนอื่นเนี่ยไม่ได้เป็นเช่นนั้นนะครับแล้วก็ทั้งที่พวกเขาเนี่ยเกลียดกลัวความตาย ก็คือการกลับไปพบกับอัลลอฮ์นะครับ จบลงด้วยการเชิญชวนผู้ศรัทธาสู่ความสำเร็จ ก็คือศอลาตุลจุมอะห์จงไปสู่การรำลึกถึงอัลลอฮ์นั่นคือการละหมาดวันศุกร์และทิ้งการค้าไปละหมาดเสร็จแล้วเนี่ยค่อยออกไป บนหน้าแผ่นดินไปทำอาชีพไปทำธุรกิจทำการค้าต่างๆและจงรำลึกถึงอัลลอฮ์อย่างมากเพื่อละอัลละกุมตุฟลิฮูนนะครับแล้วเราก็จบท้าย สุเราะห์ด้วยกับการพูดถึง อัลลอฮ์เป็นผู้ที่ ประทาน สิ่งที่อยู่ในที่อัลลอฮ์ในโลกหน้าเนี่ยเป็นที่ดีสำหรับพวกเจ้าเนี่ยมากกว่า มินัลละฮวิมินัตติจาเราะห์วัลลอฮุคอยรุรรอซิกีนและในโลกนี้เช่นเดียวกันอัลลอฮ์คือผู้ประทานริสกีอย่างดีดีงามที่สุดนะครับสุเราะห์ถัดมาคือสุเราะห์อัลมุนาฟิกูน เริ่มต้นด้วยการบอกลักษณะของบรรดามุนาฟิกูนก็คือผู้ หน้าไวหลังหลอกหรือว่า ปากอย่างใจอย่างอัลลอฮ์ได้พูดถึงสิ่งที่อยู่ในหัวใจของพวกเขา นะฮะว่ามันไม่ตรงกับสิ่งที่พวกเขาเนี่ยพูดออกมาและกล่าวถึงลักษณะภายนอกของพวกเขาบางประการเพื่ออะไรครับเพื่อเราจะได้ระวังไม่ไปปฏิบัติตามลักษณะที่ไม่ดีของมุนาฟิกและเช่นเดียวกันให้เราระวังบุคคลดังกล่าว ที่เป็นมุนาฟิกเนี่ยที่เขาจะ พูดอย่างแล้วก็ปฏิบัติอีกอย่างหนึ่งนะครับจบลงด้วยการบอกผู้ศรัทธาว่าอย่า ให้ทรัพย์สินและลูกหลาน ทำให้ตนเองลืมรำลึกถึงอัลลอฮ์แต่จงบริจาคเพื่ออัลลอฮ์ก่อนที่จะเสียชีวิตนั่นเองนะครับนี่คือความหมายโดยรวมของสุเราะห์อัลมุนาฟิกูนและตามด้วยสุเราะห์ถัดมาอัตตะกอบุนแปลว่ากำไรและขาดทุนหมายถึงในวันกิยามะห์นะครับเริ่มต้นด้วยการพูดถึงความสามารถและความรู้ของอัลลอฮ์และเตือนให้กลัววันฟื้นคืนชีพนะครับตามด้วยบททดสอบต่างๆล้วนมาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้นนะครับจบลงด้วยการตักเตือน ด้วยการเตือนถึงบททดสอบเกี่ยวกับภรรยาและก็ลูกหลาน นะครับและกระตุ้นให้มีความตักวาและเกิดการใช้จ่ายในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับสุเราะห์ถัดมาสุเราะห์อัตตอลาก หมายถึงการหย่าร้างนะครับ สุเราะห์นี้ได้บอกถึงฮุกกลมของการหย่าร้างที่ไปเสริมจากสุเราะห์อัลบะเกาะเราะห์และตามด้วยการกล่าวถึงกลุ่มคนที่ดื้อดึงต่ออัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์นะครับ นี่คือสุเราะห์อัตตอลากนะครับและสุเราะห์สุดท้ายของยุซที่ ยี่สิบแปด ก็คือสุเราะห์อัตตะฮรีมนะครับเริ่มต้นด้วยการห้าม ห้ามมิให้ ห้ามสิ่งที่อัลลอฮ์ได้อนุมัติเอาไว้นะครับเพื่อให้เกิดใครก็ตามที่จะให้ให้เขาได้เกิดความพอใจนะครับคือต้องห้ามในสิ่งที่อัลลอฮ์ห้ามแล้วก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ฮาลาลในสิ่งที่อัลลอฮ์ฮาลาลนั่นเองนะครับจากนั้นได้กำชับให้ผู้ศรัทธาเนี่ยปกป้องตนเองและครอบครัวเนี่ยให้พ้นจากไฟนรกตามด้วยการเชิญชวนให้มีการเตาบะห์ เตาบะตันนะซูฮาเตาบะห์อย่างแท้จริงอย่างจริงใจนะครับแล้วก็จบลงสุดท้ายเนี่ยในซูเราะห์ อัตตะฮรีมแล้วก็ยุซที่ยี่สิบแปดนะครับด้วยตัวอย่าง ของสตรีที่ไม่ดีสองคน แม้ว่าจะอยู่ภายใต้การดูแลของนบีนูฮ์และนบีลูตก็ตาม นะครับแต่ท่านทั้งสองไม่สามารถที่จะช่วยเหลือให้รอดพ้นจากการลงโทษของอัลเลาะห์เนื่องจากเขาเลือกเอง นะที่จะเป็นคนที่ไม่ดีและสตรีที่ดีสองคนนั่นคือ ภรรยา ของ ฟิรเอาแม้จะอยู่ภายใต้การดูแลของคนที่ไม่ดีก็ตามและท่านหญิงมารยามซึ่งเธอสองคนนี้เนี่ยเป็นอุทาหรณ์สำหรับคนดีส่วนสองคนแรกเนี่ยเป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่ปฏิเสธศรัทธาและประพฤติปฏิบัติที่ไม่ดีนะครับนี่คือภาพรวมทั้งหมดของยุคที่ยี่สิบแปดอินชาอัลลอฮ์ในครั้งต่อไปมาพบกันในยุคที่ยี่สิบเก้าครับวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์